เล่าสู่กันฟังโดย Kong Bongตื้นครับ หลวงพ่อคงวัดบางกะพี้จังหวัดชัยนาทพบหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ หลวงพ่อคงวัดบางกะพี้จังหวัดชัยนาทนั้นนับว่าท่านเป็นอภิญญาจารย์รุ่นพี่รุ่นก่อนหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ แต่ก็ห่างกันไม่มากยังคงอยู่ทันรุ่นกันครับ โดยหลวงพ่อคงนั้นท่านก็นับว่าเป็นพระเถราจารย์ห้าแผ่นดินอีกรูปหนึ่งนะครับ กล่าวคือท่านมีอายุยืนยาวถึงร้อยสามปีเต็ม ท่านเกิดตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าสันนิษฐานว่าท่านน่าจะเป็นคนกำแพงเพชรแต่อพยพย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่บึงจำรังตำบลหาดท่าเสาจากนั้นก็ได้บวชเป็นพระจนอายุได้สี่สิบสองปีหลวงพ่อก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระอุปัชฌาจารย์ แล้วก็ได้รับความเลื่อมใสศรัทธาจากชาวบ้านแถวๆนั้นรู้กลามไปจนทั่วทั้งระแวกใกล้เคียงไปเลยละครับ โดยครั้งที่ชาวบ้านเห็นอภิญญาบารมีอันโดดเด่นของท่านและเป็นที่ล่ำลือมากก็คือ ครั้งที่หลวงพ่อคงท่านเคยทำให้คนบ้าที่เสียสติเนี่ยกลับคืนมากลายเป็นคนปกติดีธรรมดาได้ละครับเพียงแค่หลวงพ่อท่านลั่นวาจาอธิษฐานจิตไปก็เท่านั้น ตั้งแต่นั้นมาผู้คนก็เริ่มได้รู้จักและก็รู้ว่าหลวงพ่อคงแห่งวัดบางกะพี้ท่านมีวิทยาคม ตอนนี้เราจะมาว่าถึงเรื่องราวของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าบ้าง ตากล้องเคยกล่าวไว้แล้วว่าหลวงพ่อคงวัดบางกะพี้นั้นท่านอายุยืนมาก อายุถึงร้อยสามปีก็จึงทำให้หลวงปู่ศุขท่านทันยุคกับหลวงพ่อคงครับ ทันกันอยู่กล่าวคือหลวงพ่อคงท่านมรณภาพไปก่อนหลวงปู่ศุขเพียงสิบกว่าปีเท่านั้นเอง คือสมัยโน้นสมัยที่ท่านพระภิกษุหนุ่มคือหลวงปู่ศุขท่านเดินทางออกจากวัดโพบางเขนเพื่อจะกลับบ้านเกิดที่จังหวัดชัยนาทจากนั้นหลวงปู่ศุขก็ได้ ไปสร้างวัดใหม่ที่ปากคลองมะขามเฒ่า สมัยก่อนนั้นนะครับ ครูบาอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆหากไม่รู้จักกันต่างก็ต้องเข้าหากันต่างก็จะต้องเดินทางไปแนะนำตัวฝากเนื้อฝากตัวกันเคารพนับถือระดับชั้นวรรณะกันตามประเพณีครับผู้น้อยเคารพผู้ใหญ่ว่างั้นเถอะ หลวงปู่ศุขเองก็เช่นกันครับ เมื่อท่านกลับมาชัยนาทก็ได้เดินทางไปกราบนมัสการหลวงพ่อคงวัดบางกะพี้เพื่อฝากเนื้อฝากตัวในฐานะผู้น้อยแล้วก็แลกเปลี่ยนวิชาความรู้กันจนเป็นที่สนิทสนมคุ้นเคยกันนับถือกันอยู่ว่างั้นเถอะครับ ครั้งหนึ่งในช่วงสมัยที่ท่านยังมีอายุหกสิบเศษๆนั้นท่านเกิดความเหงาเปล่าเปลี่ยวอยากหาคนคุยด้วยว่างั้นเถอะ วันนั้นท่านจึงได้เรียกลูกศิษย์คนหนึ่งเข้าไปพบและครั้นเมื่อลูกศิษย์เดินทางไปพบแล้วก็สอบถามว่าท่านต้องการอะไร ท่านก็บอกว่า
พักนี้มันเหงาเหงายังไงไม่รู้ ฉันจึงอยากจะไปเยี่ยมท่านสุขสมภารวัดปากคลองซะหน่อยนะ ไม่ได้คุยไม่ได้เจอกันนานแล้ว
แล้วจะให้กระผมเตรียมเรือให้หลวงพ่อใช่ไหมครับ หลวงพ่อคงท่านปฏิเสธและก็บอกลูกศิษย์ไปว่า
ไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวเอ็งไปบอกตาลุงลงช่างไม้ ให้ไปเอาไม้ที่หลังโบสถ์ แล้วไปจัดการแกะทำเป็นม้าไม้ให้ขาดตัวหนึ่งเท่านั้นแหละนะ
หลวงปู่จะเอาม้าไม้ไปทำอะไรครับหลวงปู่ หลวงพ่อคงอมยิ้มแล้วก็ตอบลูกศิษย์แบบหัวเราะหัวเราะว่า
<laughs> เอ็งก็ นานๆจะได้ไปเยี่ยมท่านสมภารวัดปากคลองสักที เราจะไปธรรมดาธรรมดาไม่ได้หรอก <laughs>
ลูกศิษย์หนุ่มงงเต็กครับแต่เขาก็ได้ไปจัดทำจัดหาม้าไม้ตามที่หลวงพ่อต้องการ จากนั้นก็ได้เอาม้าไม้ไปส่งให้หลวงพ่อที่กุฏิตอนเย็นนะครับ ครั้นพอเช้าวันถัดมาลูกศิษย์หนุ่มก็ได้เตรียมตัวแล้วก็ออกมายืนรอหลวงพ่อที่ท่าน้ำหน้าวัดพร้อมกับเรือเพื่อจะได้พาหลวงพ่อเดินทางครับ ยืนรอนั่งรออยู่นานสองนานจนจนเริ่มจะสายแล้วก็ยังไม่เห็นหลวงพ่อนึกสงสัยว่าหลวงพ่อทำอะไรอยู่ก็จึงได้เดินทางย้อนไปหาท่านที่กุฏิ แต่พอไปถึงก็ปรากฏว่าหลวงปู่หรือหลวงพ่อไม่อยู่เสียแล้วครับ ท่านไปไหนอ่ะแถมม้าไม้ที่ท่านสั่งให้ทำก็หายไปด้วยสิครับ แต่นี้ย้อนมาดูที่วัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ เช้าวันนั้นหลวงปู่ศุขท่านตื่นแต่เช้าตู่แล้วก็ไปบิณฑบาต หลังจากที่ท่านกลับมาจากบิณฑบาตท่านก็ได้นำภัตตาหารที่ได้มาไปแจกจ่ายให้กับเหล่าลูกศิษย์ตลอดจนเหล่าชาวบ้านใกล้เคียง หลวงปู่ศุขท่านบอกลูกศิษย์สั้นๆเพียงว่า
เดี๋ยววันนี้จะมีแขกผู้ใหญ่มาเยี่ยมเรานะ ต้องเตรียมภัตตาหารไว้ต้อนรับให้ดีซะหน่อยละกัน
จากนั้นท่านก็ได้สั่งให้ลูกศิษย์ไปถากเอาไม้เลี้ยงซึ่งก็คือไม้ไผ่ชนิดหนึ่งนะขอรับเป็นไผ่บางๆแล้วก็ให้นำไปให้ท่านที่โรงครัว ไม่นานนักก็มีเสียงม้าวิ่งเข้ามาที่หน้าวัดฟังได้ชัดเจนเลยว่ามีคนขี่ม้าเข้ามาที่วัดแน่ๆทำให้หลวงปู่ศุขรู้ได้ทันทีว่าแขกผู้มาเยือนได้เดินทางมาถึงแล้ว จากนั้นลูกศิษย์หลวงปู่ศุขก็ได้วิ่งมาตามหลวงปู่และก็แจ้งว่า ขณะนี้หลวงพ่อคงสมภารวัดบางกะพี้ได้เดินทางมารอท่านอยู่ที่ศาลาแล้ว จากนั้นเมื่อหลวงปู่ศุขและหลวงพ่อคงสองอภิญญาจารย์ได้พบกันทั้งคู่ต่างก็ทักทายยิ้มแย้มแจ่มใสพูดคุยกันอย่างมีความสุขออกรสออกชาตินะครับ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าพนมมือนมัสการตามธรรมเนียมผู้ที่เยาว์วัยกว่า
นมัสการท่านหลวงพ่อ อุตส่าห์มาหากระผมถึงที่วัดเนี่ย เดินทางเหนื่อยไหมขอรับ
หลวงพ่อคงวัดบางกะพี้ยิ้มแล้วก็ตอบว่า
ไม่ไม่เหนื่อยเลย <laughs> ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย เออแล้วแล้วท่านมายังไงล่ะครับ
หลวงพ่อคงท่านก็ชี้มือไปที่ม้ารองเลื่อยไม้เล็กๆตัวหนึ่งซึ่งจอดวางนิ่งๆอยู่ที่ข้างศาลา หลวงปู่ศุขเห็นดังนั้นท่านก็หัวเราะเสียงดังอย่างมีความสุข
<laughs> ท่านคงเนี่ยท่านยังแข็งแรงดีนะขอรับขี่ม้ามาตั้งไกล แบบนี้ไปไหนมาไหนก็ไม่ต้องเดือดร้อนลูกศิษย์ลูกหาละสิ เออได้เวลาฉันเพลแล้วมาท่าน มามาวันนี้กระผมทำภัตตาหารรสเริดไว้คอยต้อนรับท่านด้วยนะ
จากนั้นลูกศิษย์ก็ได้นำภัตตาหารที่เตรียมไว้ออกมาให้เถระทั้งสองได้ฉันเพลกัน สำหรับอาหารมื้อนั้นหอมกลุ่นเป็นแกงปลาหมออย่างดีกำลังร้อนๆเลยล่ะครับตัวใหญ่เนื้อขาวรสโอชา ทั้งสองเถราจารย์ฉันเสร็จก็นั่งสนทนาวิสาสะกันจนเวลาเริ่มบ่ายคล้อย ก็ได้เวลาที่หลวงพ่อคงจะต้องเดินทางกลับวัดบางกะพี้ หลวงปู่ศุขก็ได้ให้ลูกศิษย์นี่ช่วยเดินถือม้าไม้ตามหลังหลวงพ่อคงไปส่งที่หน้าวัด
เออผมส่งท่านเท่านี้นะขอรับ เพราะท่านเองก็คงกลับได้สบายสบาย ช่างยอดเยี่ยมจริงๆ เกิดมาผมก็ไม่เคยเห็นใครเสกม้าไม้ขี่มาหาผมถึงวัดสักที วันนี้ช่างเป็นบุญตากระผมยิ่งนักขอรับท่าน
หลวงพ่อคงอมยิ้มและท่านก็เอ่ยว่า
แม่ ท่านสุขนี่ก็ถ่อมตัวเสียเหลือเกินนะ ท่านเองก็ใช่ย่อยซะเมื่อไร เพราะตั้งแต่ฉันเกิดมาจนแก่ขนาดนี้แล้ว ก็ยังไม่เคยเห็นไม่เคยมีใครเสกไม้ไผ่เป็นปลาหมอให้กินเหมือนกับท่านและ ว่าแต่ว่ารสชาติฝีมือการปรุงของท่านแม่มันยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมอร่อยจริงๆแล้ววันหลังจะแวะมาใหม่นะท่าน
จากนั้นสองเถราจารย์ก็หัวเราะออกมาพร้อมกันอย่างไม่ได้นัดหมาย ครับนี่คือเรื่องราวของสองอภิญญาจารย์หลวงพ่อคงวัดบางกะพี้พบหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าที่คนแก่คนเก่าท่านเล่าสืบสืบต่อต่อกันมาละขอรับท่านสวัสดี อย่าลืมช่วยกดติดตามให้ด้วยละกันขอบคุณครับ